สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตะโรต วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้เหมือนเดิมเช่นเคย Energy นี้เป็นของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน ถ้ามีความเกี่ยวข้องกับมีนมาดูคลิปนี้ได้นะคะ รวมถึงชาวสองยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือเก่า ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A K H D O S อ่า K H A K H A I D O Z ตามนี้นะคะ เออ อ่ะ ลิ้นพันกันแล้ว นะคะ อย่าลืมนะ ก็เวลาใครที่แอดมาขอความกรุณาจริงๆนะ ขอคนที่พร้อมและจริงจังนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกยังไม่พร้อมหรือครึ่งๆกลางๆ หรือแบบว่ายังแบบไม่สะดวกเลยคือ ขอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยแอดมานะคะ อันนี้ขอความกรุณาเลยจริงๆ ทีนี้อ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะทุกคนอ่ะมาดูกันนะว่า energy พลังงานคลิปนี้ ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน พลังงานความรักในคลิปเดือนสิงหาพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ มาดูหน่อยสิ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มีน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มีน พลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยสิ พลังงานความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนนะคะ ขอดูหน่อย ว้าว trust ค่ะ มีคนเชื่อมั่นอย่างแรงกล้ากับอะไรบางอย่าง อืม และที่สำคัญถ้าใครที่ขาดความเชื่อมั่นในรัก หรือถ้าเป็นมีนที่อย่างเช่น คุณมีประสบการณ์แย่ๆ คุณเจอใครที่ทำให้คุณไม่โอเค คุณเจอรักที่มันสะบักสะบอม หรือคุณเจอรักที่ผิดหวังก็ตาม ขอให้เชื่อมั่นนะคะ ขอให้ trust this situation is calling for you to have it เชื่อมั่นและศรัทธา คุณรอรักที่เป็น true love ตรงนี้สำหรับมีนที่ยังไม่เจอหรือรออยู่ ทีนี้ไพ่ของคุณมีพลังงานนี้ค่ะ ใครไม่ได้เห็นไพ่ไพ่นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว past life relationship เธอคือคนที่เราอาจจะได้มีการเจอกันมา เธอและฉันอาจจะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันมาก่อน เธอและฉันอาจจะเป็นคนที่ติดตามกันมาจากอดีตชาติหรือเปล่า You have known each other before ไพ่นี้หมายถึงอดีตชาติได้ และรวมถึงพลังงานของคนที่เป็น past ที่เป็นอดีตรักได้ด้วย ฉะนั้นพลังงานมี energy ตรงนี้อยู่ในเซตวันนี้นะคะ มีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ด้วย ทีนี้ขอมาดูไพ่ ปกติแล้วไข่จะไม่ค่อยได้ใช้ชุดนี้ในการดูไพ่ที่เป็นคลิป สิบสอง ราศี แต่ว่าเฮ้ยอยากมาเปิดให้เลยแบบนี้เนาะ อ่ะโอเคไหนดูหน่อยค่ะว่า Hidden Truth ความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่ของพวกเขาเหล่านั้นที่มีต่อชาวมีน มีข้อความอะไรถึงคุณ พวกเขาเหล่านั้นมีความรู้สึกอะไรลึกๆซ่อนอยู่ตรงนี้ถึงชาวมีนบ้าง ความรู้สึกลึกๆของพวกเขาเหล่านั้นที่มีต่อชาวมีนคือพลังงานอะไรคะ คนของชาวมีนมีความรู้สึกลึกๆอะไรถึงพวกคุณ ขอดูหน่อยสิ ว้าว ว้าว Oh my god We will be together again และไพ่คุณมีพลังงาน past life relationship ค่ะ ว้าว Oh my god I wish I could take back my words. I wish things could be different. มีใครบางคนตรงนี้ที่หมายถึงว่าอยาก turn back time time machine อยากย้อนเวลาได้ อยากดึงคำพูดบางอย่างกลับมา หวังว่าหลายๆอย่างมันจะมีอะไรที่ต่างหรือเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นนะนะ ไพ่แบบนี้มันหมายถึงพลังงานของการหวังในทางที่แบบทุกอย่างแบบมีความแตกต่างไป แต่ต้องเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เออ ไอพวกไพ่แบบนี้มันไม่มีการหวังในพลังงานบวก ในพลังงานลบอยู่แล้ว อืม อย่างไพ่มี I hope that that you can forgive me one day. Wow. <laughs> โอเคใครมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นมีนท่านไหนที่แบบว่ายังไม่ได้แบบว่าหายกันไป หรือห่างกันไป เขาเรียกว่าหมายถึงห่างในที่นี้ของใครหมายถึงว่ามันยังมีเหมือนคล้ายๆกับ connection หรือสายใยบางๆของมีนกับใครบางคน ถ้าเป็นพวก energy ของการรอกลับกลับมาหากัน รอการเป็นพลังงานแบบ we will be together กันก็น่าจะค่อนข้างจะ happy กับพลังงานของไพ่แบบนี้ I know I was a distraction from your pain. คือมีใครบางคนที่รู้ตัวว่าเฮ้ยตัวคุณหรือตัวพวกเขาเหล่านั้นเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าคนที่ดึงพวกคุณออกจากความเจ็บปวดหรือเหมือนคล้ายๆกับ energy ที่แบบว่าดามใจของใครบางคน หรืออีกในหนึ่งคือใครบางคนรู้สึกได้ว่าต้องเป็นคนเหล่านี้ต้องเป็นพวกเขาเหล่านั้นต้องเป็นเธอเท่านั้นที่เป็น energy ที่สามารถที่จะดึงความเจ็บปวดหรือดึงความทรมานในการรอคอยหรือในความรักออกไปจากฉันได้อะไรแบบนี้ค่ะอืมใครจะพยายามอ่านให้กว้างๆหรือขยายความให้มันแบบดูแบบครอบคลุมเท่าที่จะทำได้ที่สุดอะนะ เพราะว่าพลังงานของแต่ละราศีแต่ละคลิปนะโดยเฉพาะแรนดอมเลย มันกว้างมาก เพราะมันมีเอ่อความสัมพันธ์ของแต่ละคู่แต่ละท่านในโลกนี้ที่มันเยอะมากที่มันแตกต่างกันไปนะคะ เออ ทีนี้อ่ะมาดูหน่อยนะ ว่าพลังงานตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อย พลังงานของพลังงานความรักของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีในคลิปเดือนสิงหาพลังงานเป็นอย่างไรคะดูหน่อยค่ะพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี มีน ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนนะคะ พลังงานเป็นอย่างไร อืมงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน อือฮึ งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน อืม งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนนะคะ พลังงานเป็นอย่างไร อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อือฮึ งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน อือฮึ โอเค The Sun ในใต้ไพ่ สวย อืม ว้าว The Sun อ่า Queen ถือเหรียญแปดเหรียญห้าถ้วย Death Chariot พลังงานแบบนี้น่ะ มันมีมีนบางท่านที่ดีลกับต่างชาติได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นมีนบางท่านที่แบบว่ามันมีการจบในความสัมพันธ์หรือบางทีอ่ะ เอ่อเขาเรียกว่า มีนบางท่านตรงเนี้ยบอกเลยนะ ผ่านช่วงเวลาของการไวทุกข์เหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านช่วงเวลาของความเสียใจ ผ่านช่วงเวลาของความ loss ผ่านช่วงเวลาของการจบความสัมพันธ์กับใคร แน่นอนเลยอ่ะ เออ เพราะว่า อาจจะเป็นพลังงานในช่วงใกล้ๆแบบนี้หรือเป็นก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะ เพราะว่าไพ่ในวันนี้นะคะ energy คือ ไพ่หลักๆในวันนี้ ไพ่มี The World ค่ะ The World ใบนี้บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานต่างชาติ หรืออาจจะเป็นมีนที่ดีลกับต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นแบบว่ามีนบางคนที่แบบคุณเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานต่างชาติได้แต่ energy แบบนี้ใครจะบอกเลย พลังงานนี้นะคะ มันเป็นดวงมีนของบางท่านที่รอการ complete กับบางอย่าง แล้วรอวงจรในชีวิตบางอย่างที่แบบว่าอย่างเช่น จบกับบางอย่าง แล้วรอการแบบว่า complete เพื่อเริ่มต้นกับบางอย่าง อืม เพราะมันเป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana มันรอการ complete หรือการ เขาเรียกว่าการสมบูรณ์ การ completion ในเรื่องของวงจรชีวิตรัก อืม แต่จริงๆไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะ อืม ไม่ว่าอิทธิพลต่างๆตรงนี้ของไพ่ประกอบจะแบบมีพลังงานแบบ ยังไงก็ตามแต่ Energy ตรงนี้ไพ่มีเก้าถ้วยด้วย คือต้องบอกว่าไม่ว่ามีนบางท่านตรงนี้บางคนจะมีสุขหรือไม่สุขยังไงก็ตาม แต่ขอให้คุณพยายามมีความสุขในตัวเอง พยายามหมายให้กับว่า ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงบางท่านคือขอให้มีความแบบว่า ความสุขให้กับตัวเอง เติมความสุขให้ตัวเอง ถ้าถ้ามีนบางท่านยังไม่มีใครมาเติมความสุขให้ตัวเอง เติมความเติมความสุขด้วยตัวเองให้ตัวเองก่อนนะคะ อืม ต้องบอกเลยว่าพลังงาน energy ตรงเนี้ย มันก็จะมีมีนบางท่านที่แบบว่า มีนบางคนก็ก็โอเค แต่ว่าพลังงานรักก็แบบเรื่อยๆ คือแบบว่า อาจจะไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่มันหวือหวามากนักสำหรับมีนบางท่านนะนะ เออ ไม่ใช่ทุกท่านนะสำหรับมีนบางท่าน แต่ถ้าเป็นมีนหลายๆท่านตรงนี้ที่พลังงานลิงก์กับพวกไพ่ต่างๆในใบวันนี้ต้องมองตรงว่า มันคล้ายๆกับชีวิตมันยังรอการ complete บางอย่าง ที่บางทีอะดวงของบางคนอาจจะเหมือนคล้ายๆแบบว่าเฮ้ย ต้องผ่านช่วงเวลาประกอบตรงนี้ถือว่ายังมีพลังงานที่ค่อนข้างจะหน่วงอยู่และที่สำคัญคือไข่มีความรู้สึกว่ามีนของบางท่านเนี่ยนะ
ไพ่เหล่านี้
ก็ต้องผ่านอะไรมาที่แบบว่า ไม่โอเคเออต้องผ่านมาอย่างแน่นอน คือไข่จะให้กำลังใจสำหรับมีนบางท่านที่แบบว่า คุณต้องผ่านช่วงเวลาของความรักที่แบบ มันมันนิ่งหรือมันยากหรือการที่บางทีแบบว่า พอพอบางทีเรารักใครแล้วบางบางทีมันเหมือนแบบ เอ่อพวกเขาเหล่านั้นอาจจะไม่ได้แบบว่า open หรือแบบ be honest หรือ sincere อะไรกับพวกคุณโดยตรงอะไรแบบนั้นบางคนคือต้องบอกเลยว่ามีมีมีนที่ผ่านอะไรแย่ๆมาในความรักอย่างแน่นอนนะคะอืม เดี๋ยวนะขอพลังขอเช็ค โทรศัพท์แป๊บนึง ทีเนี้ยไพ่ต่อมามันมี energy นี้ด้วย King ดาบไอ้พวก King ดาบแบบเนี้ยใครมีความรู้สึกว่าสถานการณ์ของมีนบางท่านน่ะเป็นช่วงเวลาที่แบบคุยกับใครบางคนอาจจะไม่ได้มีโมเมนต์ของการสามารถมาสานต่อรักหรือมาแบบว่าพูดคุยหรือมาแบบ ไพ่ในวันนี้ต้องบอกตรงนะไพ่ประกอบหลายๆอย่างตรงเนี้ยมันยังขาดพลังงานมุ้งมิ้งมันยังขาดพลังงานน่ารักมันยังขาดพลังงานโรแมนต์มันยังขาดพลังงานกุ๊กกุ้งกุ๊กกิ๊กอะไรแบบเนี้ยค่ะเออมันยังขาดอยู่แล้วไพ่แบบนี้มันหมายถึง energy ที่เขาเรียกว่ามันเป็นไพ่หนึ่งที่หมายถึงความเงียบความบล็อกการขาดช่วง แล้วการมี space เออพลังงานบางท่านตอนนี้เป็นพวก energy ที่มีการบล็อกกันได้ด้วย หรือถ้าไม่มีการบล็อกของบางคู่ มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับความ อ่อช่วงเวลาที่มันแบบโค คือมันค่อนข้างจะแบบ อ่อ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แล้วก็เป็น energy ที่ค่อนข้างจะแบบว่าเงียบ หรือพลังงานค่อนข้างจะแบบกริบสำหรับบางท่านตรงนี้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพลังงานของคนที่บางท่านรอคอย อืม ทีนี้ พลังงานมีไพ่แบบนี้ด้วยอ่ะ สี่ดาบ แล้วใครบอกเลยนะ energy พวกเนี้ย ถ้าใคร ที่ยังเจอรักที่รู้สึกว่าใครบางคนยังไม่มาจริงใจเพื่อฉันเลยค่ะ หมอใคร ใครบางคนยังไม่ได้มาจริงจังเพื่อเรา ใครบางคนที่แบบ บางทีบางคนเจอใครมาหักอก บางทีใครบางคนมาเจอใครมาหลอกลวง หรือบางทีใครบางคนผิดหวังในความรักจากใครมาอะไรก็ตามแต่นะ อืม energy แบบนี้คือไพ่ของการพัก มีช่วงเวลาที่ชาวมีนตรงนี้ได้มีการพัก ได้มีการเบรกในความรัก ได้มีการเยียวยาสภาพจิตใจ ได้มีการแบบต้อง เขาเรียกว่าพลังงานแบบนี้ มันคือการ การฟื้น การฟื้นคืน energy ตัวเอง การ การชาร์จ energy ตัวเอง โดยเฉพาะใครที่แบบว่ารักมันทำให้แบบ เสียพลังงานไปเยอะเลยเนี่ย ไพ่นี้คือไพ่ชาร์จพลังงานและไพ่การ healing นะคะ เออ เพราะฉะนั้นมันมีคนที่มี energy แบบนี้ของชาวมีนแน่นอน หรือเป็นช่วงพลังงานรักที่แบบเขาเรียกว่ามันค่อนข้างจะเรื่อยๆ เงียบๆ เออ พลังงานมี energy เจ็ดดาบด้วย เพราะฉะนั้นใครใครบอกเลย มันมีมีนที่เจอรักที่แบบใครที่ไม่ได้จริงใจ ใครที่แบบไม่ได้จริงจัง หรืออีกในหนึ่งคือ เป็นใครบางคนที่บางทีเขามีอะไรบางอย่างที่แบบว่า อาจจะไม่ได้อยากให้คุณรู้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือการกระทำหรือบางทีมีใครบางคนที่แบบว่าการกระทำแบบนี้ แต่ความคิดเป็นอีกอย่างนึงอะไรแบบนี้ค่ะ มันมี energy แบบนี้ได้ด้วย อืม แต่ต้องบอกเลยว่าพลังงานในวันนี้นะคะ พลังงานในวันนี้คือเอาเป็นว่าถ้าใครที่ลิงก์กับพวกไพ่แบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เติมความสุขให้ตัวเองไป แล้วก็หาอะไรทำที่เรารู้สึกแฮปปี้ไป แล้วเราก็เขาเรียกว่า ใครที่มีฝันมีความปรารถนาเรื่องของความรัก ถ้าใครที่ยังไม่ success ในราศีมีนนะคะ ในคลิปนี้คือ ขอให้คุณมีศรัทธา แล้วขอให้คุณหมายถึงกับว่า ให้เชื่อมั่นว่าเฮ้ยแบบ เราจะสามารถมีมีความความฝันที่เป็นจริงได้นะ อะไรแบบนี้คือ รอวงจรชีวิตบางอย่างของเราได้เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะ อะไรก็ว่าไป เพราะว่าไพ่บางอย่างตรงเนี้ยไพ่ของคุณในวันนี้หลักๆเลยห้าใบเสร็จตรงเนี้ยมันไพ่ดาบค่อนข้างขึ้นเยอะอยู่ เพราะฉะนั้น energy มันอาจจะยังไม่ค่อยดีหรือไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่สำหรับมีนบางท่านนะ ใครต้องมองอย่างนี้นะ Open Mind เปิดใจมากๆ มันมันไม่ใช่มีนทุกคนที่เป็นพลังงานแบบนี้นะคะ แต่มันมีแน่นอน อืม ที่มี energy แบบนี้ขึ้นมาเอาโอเคเรียบร้อยนะคะ ราศีมีนไปก่อน ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไคเค เอช ไอ แซด วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ